อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยหมุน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 
แม่งเอ้ ยแล้วมึงจะดันกูมาทำไมเนี่ยอีนี่ดิ
เอ้ยมันจะชนมันจะชนมันจะชน
อ้าย
โอเคได้ได้
โอ๊ ยตกอีก ไอ้
โอ้โห
อ้ายอ้ายกูตกกูตก
ไอ้ไอ้
สวัสดีทุกคนเนี่ยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาในเกม Roblox อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้แบบที่มีชื่อว่า Car Cab กันนั่นเองหรือที่เป็นแบบที่มีเอ่อไม่ใช่มีชื่อว่าสิเป็นแบบที่เราต้องช่วยเหลือกันนั่นเองซึ่งจะต้องเล่นสองผู้เล่นนะทุกคนซึ่งเอาง่ายๆคือมันจะเป็นไงกันเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่ามาไปกันเลย
มา
ซึ่งเขาจะมีให้เลือกสองอย่างระหว่างคนเดินกับคนที่นั่งเราจะเป็นอะไรกันดีฮะ
ได้เลย เราเราจะเป็นที่นั่งก่อน
โอเค
เราจะเป็นที่นั่งก่อน
อ่ะ งั้นเราเข้าตู้นี่อ่ะกดเข้ากดคู่ โอเคเอาเข้ามาดิ
เข้าอ่ะโอเคได้แล้ว
อ่ะ คู่ ปึ๊บวาร์ปมาซึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งเราต้องเป็นคนเดินนะครับและอีกคนนึงก็จะเป็นคนนั่งซึ่งคนนั่งเนี่ยเขาจะมีเบรกแล้วก็คันเร่งใช่ไหมเห็นน้องเคบอกมาอันนี้ชื่อน้องเคนะครับเผื่อใครไม่รู้จักอ่างั้นไปกันเลย
มา ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งเราต้องผ่าปลากวงต่างไปให้ได้ อ่ะถ้าเบรกเป็นยังไงเดี๋ยวลองเบรกสิ
นี่นี่เบสมันจะเป็นแบบนี้นี่มันจะมีเห็นไหม
อ่ะถ้า ถ้าคันเร่งอ่ะ
คันเร่งก็จะพุ่ง
อ๋ออย่างนี้
ใช
โอ่เค โอ้แต่รู้สึกเสียงเกมดังไปอ้ายเดี๋ยว มามาตกเลยใช่ไหมโอ้โห ซึ่งถ้าเราตกเมื่อไหร่คือเราก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่
เอา เริ่มใหม่เลยเหรอ
ใช่มันต้องกลับมาเริ่มใหม่ต้องมาเข้าตู้อบใหม่เริ่มใหม่แล้วต้องก็ช้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหไวมากไวมาก
อยากลองเป็นคนนั่งอยู่เหมือนกันว่าเป็นยังไง เป็นคนเดิน
ได้ได้เดี๋ยวคราวหน้าแล้วกันถ้าตายถ้าตายคราวหน้าเดี๋ยวเราเดินให้
มาชินแล้ว เออ เอ้
อุ้ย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 โอ้โห
ย จะมาตกที่เดิมไม่ได้ danger อันตราย เออ อ่ะ
โอเคค่อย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 
ซ้ายหรือขวา ขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปซ้ายเพราะซ้ายดี
อ่าได้เลย
สรุปดี
อุ้ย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 หมุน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 
ดีจริงก็ไปเนี่ยติดติดติด
มันติดมันติดมันติด
เดี๋ยวดันออกก่อนให้มันตรงต้องให้มันล็อกมันตรง
โอเค
นี่ไงล็อกตรงละมาละ
โอเคได้อยู่ได้อยู่อ่าเดินเลยเลยเลย
เออ
เออสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย
นี่ แต่เราจะพลาดอีกอ้าวแล้วไอ้คนนี้มันตกไปแล้วอ่ะไอ้ผู้หญิงเสื้อชมพูอ่ะอ้าวลาก่อนแล้วเธอ
อ่าอ่า <laughs> ตายแล้ว ค่อยๆนะค่อยๆนะ
โอ้
โอเค โอ้
ย
โอ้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 เดินได้นะเดินได้นะเอ้ยโอเค
อันนี้เขาบอกว่า
นี่
คันเร่งมาคันเร่ง คันเร่ง
คันเร่ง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 
โอ้
เร่งไม่ได้
ยไม่เลยตกอีกแล้วจะผ่านจะไม่ได้กู
โอ้
ย
ย
มาครับทุกคนรอบนี้เราเป็นคนนั่งนะ
โอเค
ไหนเบรกคันเร่ง เบรก อ๋อนี่ไงเบรก ไหนว่าคันเร่งไม่เห็นมีคันเร่งเลย
คันเร่งกดเดี๋ยวมันดูอ่ะมันจะเร่ง
อ่ะไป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 
ได้ไหมได้ไหม
เอ้ย
โอ้ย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 
ระวังระวังเป็นไงเข้าใจ
โหต้องดูมุมมองสูงมากๆเลยอ่ะ
เข้าใจรู้สึกคนเดินหรือยัง
โอ้โห
นี่ไง
เอ้ยทำไมคนหน้ามันต้องอ่า ไปอยู่ข้างหน้ากว่าเราอ่ะ
เข้าใจรู้สึกคนเดินหรือยัง
โอเค เข้าใจแล้ว
ไปขวานะใกล้กว่าเพราะขวามันใกล้กว่าหรือไงซ้ายก็ได้
โอเค ตรงนี้ดีกว่า ค่อยๆนะ โอเค ว้าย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 
โอ้ยอย่างงี้ไม่ได้แล้วโอ้ตก
อย่านะอย่า โอ้โห
จะผ่านไม่ได้ชาตินี้เนี่ยโอ้ยผมว่าผมเป็นคนเดินเก่งสุดแล้วจริงๆ
หมด เออให้เรานั่งดีกว่า
เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆแล้วผมเริ่มรู้เทคนิคแล้ว
โอเคค่อยๆนะค่อยๆนะอู้อู้ อู้
อ่ะเริ่มรู้เทคนิคแล้ว เออกูชน
โอ้โหยิ่งเดินเร็วมันยิ่งแบบ
อ้าย
โอเคค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
กูชนแม่งทุกอย่าง โอเค
เอาเอามันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
ดันออกอย่าอย่าอย่า
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยมันนิ่ง
แม่งเออโอ๊ ยแล้วมึงจะดันกูมาทำไมเนี่ยอีนี่ดิ
เอ้ยมันจะชนมันจะชนมันจะชน
อ้าย
มันจะชน มันจะชนมันจะชน
ออกไป
โอเคโอเคค่อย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 โอเคเอ้ยเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้โอ้โหโอ้ยโอ้
โอ๊ยเออตกไปมึงเนี่ย
ยโอเค โอเค โอ้ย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 เอ้ยเบรกคันเบรกคันเบรกคันโอเค
อ้าย ไม่เอ้ย แบบมึงสร้างไม่ใครเล่นเนี่ย
สามัคคีครับ โอเคค่อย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  อ้าย
กูชักจะหัวร้อนละ
เฮ้ย หัวร้อนหัวร้อนละ ต้องเข้าได้ต้องเข้าโอ้โอเคเข้าเดินเดินเดินเอ้ยได้แล้ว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 
เออได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้แหละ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 
ตรงหินอย่าเบรกเด็ดขาดเลยนะ
โอ้ โอเค โอเคโอเค
อ่ะตรงนี้เขาบอกว่า อย่าพะเข้าไฟแดง ฉันได้เตือนคุณแล้ว อย่าเข้าไฟแดง
แล้ว แล้วเมื่อไหร่จะไฟเขียวอ่ะ
อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิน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 โอ้ย
เบรกเบรกว้า ยบอกให้เบรกไว้โอ้
โอ้มันต้องฝึกเบรกอ่ะมันต้องฝึกเบรกโอ้ย
โอ้ ยแล้วก็ตกโอ้ย อ่ะงั้นเราเป็นว่าตรงหินคือเราต้องเบรกไว้ตลอด
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ต้องเบรกไว้ตลอดโอ้โห
ย อ๋อคือมันจะมีไฟแดงไฟเขียวเบรกไว้เยอะๆนะ
ได้เลยได้เลย โอ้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 
ไม่ตกใช่ไหมไม่ตกใช่ไหม
อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบรกไว้นะเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้
มันมันลื่นมันลื่นมันลื่นโอเค
เบรกไว้เบรกไว้
เบรกเบรกเบรกไว้เบรกไว้
อ่ะรอก่อนรอก่อน รอไฟเขียวก่อน เขาบอกว่าจะผ่าไฟแดงโอ้ย โอ้ย
ได้ไหม
โอ้ยรอไฟเขียวก่อน อ่ะไฟเขียวละ
เฮ้ยไฟเขียวแล้วไปเลย โอ้ย
เบรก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 โอเค
เย้ เฮ้ย
slow down slow โอเค
เฮ้ย โอเคโอเค
ต่อไปเป็นเหมืองหิน
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
โอ้
โอ้โอ้ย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 รั้วพังโอ้ยล้มพังด้วย
ย
ล้มพังด้วย ว้าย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 
ขึ้นขึ้นมา
โอเคโอเค
ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นสิวะ
ขึ้น โอ้ยโอ้ยโอเคขึ้นขึ้นขึ้น
แล้วมัน แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
โอเคได้แล้ว
โอ๊ ยตัวอีก ไอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
แบบอะไรมึงเนี่ย ไปแล้วเบรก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 
โอเคไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยๆนะ โอ้โอเค
โอเค
โอเค
เราตกตรงนี้เราตกเราตกข้างหน้าอยู่
โอเค
เบรกไว้นะพยายามเบรกไว้นะ
เบเบไปเบไปสุดความสามารถ
เอ้ยอย่าอย่า
โอ้โอ้โอ้ ไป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  โอเค
เอ้ยเดินไม่ได้โอ้ยล้ม
เอาทำไมอ่ะ
ล้มล้ม
ล้มอ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
โอ้ไปไปไป รถจะพัง รถจะพังเฮ้ยมันเอียนเหรอมันเอียนเหรอ
มันเอียงอ่ะ
เดินเดินเดินไปเลยเดินไปเลยโอเค เดินไปเดินไปข้างหน้า
เดี๋ยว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  เบรกเลยนะเบรกเลยนะเบรกไว้เบรกไว้
โอเค โอเคเบรกไปแล้วเบรกแล้วโอเคได้เลยไปเลยไปเลย
กดเบรกไว้นะ
ไปเลยไปเลย
โอเคมาแล้ว
โอเค อุ้ย
อันนี้เขาบอกว่าอะไรวะ
อุ้ย
เขาบอกว่าเอ่อ สวิงรถเข็นเพื่อทำลายประตู ต้องสวิงรถเข็นโอเค
สวินรถเข็นโอ้โห เอาจริงดิ
ย่า อ้าวสวิงไงวะ
เอา สวินยังไงอ่ะ
ย่า โอเค
เออเอ้ย
พังกันแล้ว
พังละ
พังแล้วหาย
เย้ ประตูพังแล้ว
ไปต่อ
อุ้ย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 เลื่อนเลื่อนเลื่อน
โอ้
อุ้ยเลื่อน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลื่อนเลื่อน
แมปมึงยาวใกล้ไหมเนี่ย มึงสร้างให้ใครหรือเปล่าเนี่ย
เลื่อนเลื่อนโอเคเอาไปไปไปอุ้ยอุ้ยลื่นมากขึ้นขึ้นไปขึ้นไปโอเค เอ้ย
เบรกไว้นะเบรกไว้นะ
ขอหยุดโอเค อุ้ยลื่นมากเลยอ่ะ โอเคได้อยู่อุ้ยอุ้ยโอเค ต้องไปต้องไปให้ได้ต้องไปให้ได้ เออ โอ้ย
โอเค มา เฮ้ย
เอ้ย
จะผ่านแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
จะผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านผ่านต้องผ่านต้องผ่านแล้วต้องผ่านแล้ว
อ้า ยอ้ายกูตกกูตกกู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 
ไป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 
กู
ไปรอด เฮ้ยเดี๋ยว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 กองหิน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 
ไอ้เหี้ย ขึ้นสิวะ
กองหินกองหิน
แล้วเล่นมึงคว่ำทำไมเนี่ยขึ้นมา
โอ้ยใจเย็นโอเคไฟสีเขียวปะเอาไปเลยไปเลย
เขียว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
สวิงรถเพื่อทำลายประตู
อุ้ย
จะเบรกทำไมล่ะเขาไม่สวิงรถเพื่อทำลายประตู
ได้แล้วได้แล้ว
ย่า อ้าวแรงไม่มี
อ้าวไม่ได้แรงไม่มีไม่มีแรงเดิน
เอ๊ะอ๋อ ต้องตรงนี้อ๋อลืมดูลืมดู
โอเค ได้ไหมเอ้ยได้ได้ได้มันจะขึ้นสีเขียวเออแล้วแกกระโดดไปแกกระโดดไปตรงฝั่ง
โอเค
เออได้แล้ว
โอ้ย
โอ้โหด่านต่อไปด่านต่อไปจะเป็นไงเนี่ย
ตรงนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เอาติด
อ้าวติด
ติด
ติดอะไรอ่ะ
ติดอะไรวะติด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 
ติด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 
กูไม่ขับนะถ้ากูตกเนี่ย
โอเคโอเค โอ้ โอ้โห
ข้างหน้านี่มึงสร้างให้ใครเล่นวะเนี่ย้
โอ ย ใครเป็นคนสร้างเนี่ย
อย่าลืมเบรกนะ
ได้ได้เลยได้เลยโอ้โห มันเดินได้ไหมเดินไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้อ่ะมันเข้าไม่ได้อ่ะ
โอ้ยได้แล้ว โอ้ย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 
เอากูขึ้นไป
โอ้ย กระโดดได้ไหม
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห สไลด์สไลด์จนน่าตกใจ
อย่าลืมเบรกนะ อย่าลืมเบรกด้วยนะ
ได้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 โอเค
เนินขึ้นไม่ต้องเบรกเนินขึ้นไม่ต้องเบรก
โอเค โอเค
อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก
ค่อยๆไป โอ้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  ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้ จะร้องไห้
ควาย
ไม่ โอ้ ไม่ save ด้วยโอ้โห
ใช่ ชีวิตใหม่มึงเสีย Robux อีกชิบหาย
จริง นี่สินะ นี่สินะ
คลิปนี้ก็ถือว่าพอมาบอกไปเนาะก็ถือว่าเรื่องที่สอนให้รู้ว่าแบบนี้เนี่ยแม่งยากชิบหายแม่งต้องสามัคคีมากๆ
ไม่ต้องสมาธิมากๆเบรกเคลียร์
ตั้ง เออ
รถจะพัง
โอ้ยไม่เมื่อกี้จะดีอยู่แล้วเกือบดีอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ โอ
อุตส่าห์ไม่ได้ไกลแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้วอ่ะ
้จริง โอ้
โอเคครับทุกคน
โอเค
ก็สลับแมปคาคาเพิ่มเพิ่มเพิ่มอะไรวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงนี้กันแล้วครับกับน้องเคนะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้
ครับ
description นะครับขอบคุณน้องเควันนี้มากนะครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมไปเจอกันครับบ๊ายบายนะครับน้องเค
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับดู